น่ะเตออกไปให้เขาผูกมา
ค่ะ
ออกไปให้เขาผูกนะคะเอ้ย มันเกิดโต
ล่ามไว้เออล่ามไว้เนาะเออผู้แห่งศาสตร์
เอ
เออ
โอ้ย
โอ้ยเกือบเป็นโทรศัพท์พังหมู่นี่เป็นตาหัวแต่เด้อแม่นอนอยู่แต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 ่ค่ะอันก็อันนั้นมาให้นะนะ
อืม
แต่ค่ะเขาเอาตุ๊กตามาให้เพิ่นน่ะ
เป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันนะคะ
ไอ้จนน่ะถือมาให้อยู่ท้อง
เป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกัน
อันแม่น่ะ
รับเถอะว่า
เขาเขาเรียนเรือนดิ
เออ
ก็หนี
ไปบวชเลย
เออ
อ๋อนึกว่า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 เลยเนาะ
ไม่รุ่นเดียวกัน
รุ่นเอื้อยอยู่แต่เรียนพร้อมกันสมัยนั้นน่ะ
เพราะว่ากินนอนกินนอน
ต้นพ่อเอาตุ๊กตา
เขาเกิดแปดแต่เกิดเก้าวะ
อ๋อรุ่นเรื่อย
เอ้ยปีนึง
ไปในสอง
โอ้วันนี้
ไปในสองแปด
อ่า
บ้านเนี่ยน่าจะเป็นสองเจ็ด
เออ
สองแปดเนี่ย
จะไหนก็ได้กระโดดแต่ว่า
มันก้ามกึ่ง
ถือมาให้คนนั้นอยู่ให้หน้า
ตอนนี้ก็
ไม่ใครแต่ว่ามาลองเพลงออกมา
แขนให้
มาจ้า
เอาคลิปอีกทีบัดนี้
แต่ว่าไม่รู้จะใช้หรือควรพูดอะไรกันตอนนี้นะฮะ
เออ
ไอ้เพิ่มกับไม่ได้บอกใหม่มันก็ฟังไม่ทันที
โทรศัพท์ฮ้อน
เขาทักฮ้อนมันตากแดดบอก
โอ้ยโทรศัพท์ดังมาเจ้า
ดังว่าเช่าเอาไปยังอะบาดพี่เขา
จากมันเป็นแบตอีหยังแล้วใส่แบตผิดหรือใส่อีหยังแล้วผิด
เป็นอะไร
เฮ้ยมันดังมาเจ้าเนาะ
มันคือดังว่าเช่ามันต้องไม่ต้องสายไปเหตุไหม
จักแล้ว
เอาจักแล้วอะจ้ะ
แม่ก็ถือไปให้นั่นแหละจนมี
นี่นี่ช่องช่องอะไรนะช่อง
บอก
สองบาท
โอ้ย
บ้านกกอก
ได้ตุ๊กตาไหม
อ๋อตุ๊กตาไหม
แม่ผัดนอนฟังเพลงอยู่มื้อนี้ฟังเพลง
ไหนไหนไหนอยากดูจังอยากดูจังเลย
ปัดเสียงเครื่องนั่นดังจนมา
อ๋อทุกคนแบบว่าก็จะมาแสดงความยินดีนำ
ทำไมถึงถึงอยากดูเหรอ
ไอ้ตุ๊กตาใหม่
ทำไมถึงอยากดูนะเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้นี้ได้ผ้าห่มไปแล้ว
เป็นอะไรชนะพ่อ
โอ้บานนี้ได้หยังโอ้บานนี้ได้หมอน
ได้หมอน
ทีนี้ได้หมอนเขาปานนัดกันไว้เจ้านึ่งให้ผ้าห่มเจ้านึ่งให้หมอน
เจ้าหนึ่งให้ตุ๊กตานอนกอด
ยังเหลือมุงเด้อพี่น้องเอ้ยยังหน้า
เหลือมุงกับเหลือที่นอนเนาะยังที่นอน
หัวรัฐบาล
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนะน้าแต่ซื้อเอง
ว่าจังใดว่าตาหัวละว่า
ห้าบาท
อีหยังก็เขาว่าน่ะ
หัวแห่งชาติ
บ่คุยตั้งแต่บ่เอารัฐบาล
บ่มียุ่งแล้ว เจ้าสิโตนเถียงท่าน
ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้าสิโตนท่านอยู่บอกเฮ็ดอันห้องพัก
คนว่าท่านโดดลงมาในขาหาย
โอ้บานนี่สูงไปเลยบานนี่
สูงนี่ดีเนาะ
สูงนี่ดีบาน
มันได้กันนะ
นี่มันเห็น
นุ่มขาโตน
สูงก่อน
เหี่ยว
เจเวลอยู่
แล้วเดินก็ได้มุ่งเนาะ
อืม
แต่
ค่อยบอก
แต่หลังๆนี่ FC ก็เริ่มคุ้นละ
แต่ว่าฝน
ตามุ่งเด้อมันเด้อเด้อตา
FC เขาบอกว่าบ่ใส่เกลือไปแต่เขาไปฟังข้านพอข้านเจ็บเขาได้บ่ใส่ไป
ขอน้าแต่
มุ่งก็มุ่งผู้เดียว
เหมือนแม่บอก
เดียว
แล้วล่ะเด้อเราเอ็นแล้วล่ะ
นี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้
อยู่ทางไปนอนแล้วแม่
สองแผ่น
ทั้งใต้กับตะปูบ่พอทั้งเทิงกับตะปูบ่พอ
ทางใต้ก็ตะปูน้อยอ่ะ
อันแม่มีบ่ตะปูบ่พ่อเป็นยังบัดเนี่ย
ตะปูเข้มแล้วมาเตาะทั้งพื้นน่ะก็ยังมียังมีพอยังมีแล้ว อันสังกะสีก็โตะได้สี่แผ่นยังสองแผ่นแนบเอาบัดนี้
เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเนาะ
หันมาเมื่อกี้ไม่ทันนะมันต้อบ่ตะปู
ยัง
อันตะปูเราแล้วไม่พ่อเราเอ็นอันนั้นเราเนาะ
โอ้เอ็ดเอ็ดอันมองนัง
เออไอ้หมองนั่ง
ไม่พอตะปูโต๊ะสังกะสีก็ไม่พอ
ไม่พ่อสักอันเราอะ
ไปตื้อมา
ที่ช่วงวาสนา
พูดต้องง่อยเพิ่นเด้อจังไดตะปูโต๊ะสังกะสีนะ
โอ้ไก่เนี่ย
อืม
ไปสิไป
เป้งให้ยังบัดนี้เป้งอาเป้งกินกินผู้เดียววันนี้เมาใจผู้เดียวเลยตัวนี้
แต่ออกไป
ไม่มีพยาธิเลยโอ้ช็อกโกแลตอย่างดีโอ้
คือคือว่าตะกี้เนาะ
เออเป้งเอาคนเดียวเลยเว้ย
เล็กหน่อยก็ยากกันกินเนาะแต่
โอ้ยมันถูกมันยากสม
โจรงานนี้สั่น
อืมยังไม่ได้เคยจัด
แบบแบบอีบาทยกนี้มาถามอะไรบาทนี่
มันเฮาไม่เคยเอ็ด
ตักใส่จานไว้เพื่อถามงานเอาถาดไปเพื่อจานไว้
เอาใส่สองปีไปยังดี
โอ้แช่แข็งกินปีหนาผมเด้อบาทเด้อ
เห็ดเป็นไอติม
เป็นไอติมเลยบ่
โทษโทษ
เดี๋ยวไปให้
แช่แข็งอีหลีบาทนี่พวกพวกพวกข้าวแกงแล้ว
ปกติไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้ามือเศร้าอยากกินเอาแช่น้ำซะก่อนเด้อ
นะครับ
มันยังมาไล่ไว้
เล็กหน่อยก็ใหญ่ใหญ่เบิดทุกคนเนี่ย
นะครับป้าแตนเมื่อคืนนี่
ฮะ
รักทายรูปหลานชายมาเด้อ
ใจ
เออ
รักทายลูกร้านเจ้าบ่จะเบิ่งบ่
คนไหนให้อยู่บ่ละเบิ่งน่ะ
คอยเบิ่งเบิ่งซื่อๆเด้อกดไลค์ให้นำเด้อเบิ่งเด้อเออ
ตาจับตัวบ่เป็นเลยว่า
เออแม่ป่าน
มาแม่ปานทำมาแม่
ให้ปลาไม่กินเลย
ตาสอนเลยจ้ะ
มามากิน
ว่าแต่ตาสอนเลยจ้ะ
อันเพิ่นไปแว่
เดี๋ยวตาสอนเบิด
ในส่งของเพิ่นเนี่ย
สอนเบิร์ด
เออว่ะ
ถ้าเราเริ่มมากินบ่ไอ้นั่นเลยโอ้ยอยากกินเค้ก
ไปทายตอนได้ขึ้นใจ
สอนแม่บ่ได้ล้างถ้วยเด้
บ่ได้พอแล้วพอพอพอกระทามันได้
เสริม
แน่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 เจ้ารักถ่ายรูปคอยละวันนี้ผู้ดี
ถ้าฮะเอาลูกขึ้นถ้าโต๊ะไม่เป็นบาท
นี่นั่นแหละถ่ายได้เลย
เพิ่นยืนตัวพี่ไปเอาเงินเป็น
ตาชาญตาชาญโวยนะคะ ตาชาญโวยว่าป้าแตนเอารูปโอมขึ้นแต่ว่าตาชาญก็แอบถ่ายเหมือนกันแต่ตาชาญ
เอาขึ้นได้เป็น
เอาเอาขึ้นหน้าปกไม่เป็น
แกยอมรับสารภาพแล้ว
ถ่ายถ่ายด้วยคุยคุยกับโอมด้วยเมื่อคืน
แต่
แพ้
แพ้เพราะว่า
แพ้ยับเยิน
เออแพ้ยับเยินไม่ไม่ได้เอารูปขึ้นหน้าปก
เขาดูเขาดูช่องป้าแตนสองหมื่น
ดูช่องตา
เขาดูเราห้าร้อย
ไม่ไม่มี
ฮะ
ถ้าแต่กันไปกิน
ที่โตนนะหวาน
อืม
แม่หมอง
อันถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปร้านรักถ่ายรูปร้านก็เอาขึ้นโต๊ะเอาเป็นวัน
เออ
ถ้าอยู่เฮา
อยู่ ว่า
ทายอยู่แต่ว่าเอาขึ้นปกบ่เป็นว่าซานเป็นตาลิตนพอข่อยก็บ่บอกเลยว่าเพิ่นรักถ่ายรูปหลานกษัตริย์ที่เฮ็ดให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เพิ่นมาทวงเฮานี่เพิ่นว่าเฮาอันเพิ่นว่าเฮารักทายรูปหลานเพิ่นเพิ่นว่า
บัดนี้
มาเพิ่นรักทายรูปลูกเฮา
เออ
รถสารภาพรถไผผิดบาดนี่
เออ
เต็ม
แต่ว่า
เต็มบาท
แต่ว่าตาชานก็อุบไว้อย่างดีเลยนะ ไม่บอกถ้าบอกนี่นะแต่เอาขึ้นทำปกให้เมื่อเมื่อคืนนี้แล้ว
เพิ่นอุบไว้
เออเขา
ถ่ายเลย
อุบไว้
เมื่อคืนมื้อนี้
เมื่อคืนนี้
โอ้ยแต่ว่าดูไม้ดูไม้กล้องนั้นกล้องนี้แต่คนกินตรงกลางไม่ว่าเลย
บ้านเมืองเขากินอย่างเดียวเลยเขาสนใจบ้านเมืองเขากินอย่างเดียว
ให้หนูดูหน่อยอย่างเงี้ย
ต้องต้องขอบคุณความสำเร็จในทุก
ตาก็ถ่ายอยู่นะวะ
อย่างนะคะ นี่ช่องนี้ค่ะ ช่องนี้
นั่นแหละขอบคุณขอบคุณน้องมาก
ถ้าไม่มีช่องนี้
ถ้าไม่มีช่องนี้มาอยู่บ้านกกอกก็ ก็น่าจะไม่มีช่องนะตาย
ขอบ ขอบคุณยูทูๆ
กกอกเพราะทำไม่เป็น
แล้วก็ไม่ไม่มีตาชาญด้วยถ้าถ้าหากถ้าหาก
ไม่มีช่องนี้
ไม่ไม่มีช่องของเมเด
ช่องชีต
เมเดมาตาชาญไม่ไม่มีวันนี้
แต่ท้ายที่สุดคนที่ทำก็คือตาน้าตายน้าแต่
ไม่แล้วก็เพราะว่าแล้วก็ FC
นาเต
แล้วก็ FC
FC
ย่องชิดแน่
บอ
คิดกันมาก
ย่องกินเนี่ย
หันไปเบิดบาน
เออ
บานนี่
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งแต่น้องย่องกินเนี้ยเหรอ
เอ็นนั่นเรื่องแบบนี้
ไม่ไม่ได้หันนะ
หันไปสิบอก
หัน
รู้แล้ว
เต็มเต็มเนี่ย
เพราะว่าเห็นแล้ว เพราะว่าเขาเห็น เดี๋ยวให้ป้าตัดออกให้
เพราะว่ามีอะไรก็
ฮะ
ช่วยช่วยตาช่วย
โอ้ไม่เป็นเพิ่นเนาะเออเออใครนี้เอากะว่าซีกะว่าซีระเบ้าเด้อนะ
ที่ขอบคุณเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราติดขัดอะไรทำยังไงก็ทำไม่เป็นไงไปหาปรึกษาเขาตลอด เงิน
ตัวนะสิ
เงิน YouTube YouTube ไม่เข้าสามเดือนนี้ไปทุกวันเลย ไม่รู้ว่าเขาจะนอนตื่นเช้าตื่นสายไปเคาะประตูตั้งแต่เช้าเลย
เราก็เกรงใจด้วยตาไม่ต้องเกรงใจผม
เออ
เออ
อืม
มาเลย
ตาตาตื่นแต่เช้า ตาก็ไปเคาะแต่เช้าไม่รู้เลยว่าเขาตื่นสิบโมง เงินไม่เข้าเนี่ยสรุปว่าสรุปว่าพี่เหน่งกับน้องเมย์นี่ ไอเป็นคนปล่อยเงิน YouTube ใช่ไหมเนี่ย ทั้งน้าตายน้าแต่ตาชาญถ้าเงิน YouTube ไม่เข้านี่ พี่เหน่งอยู่ไหน พี่เหน่งอยู่บ้านไหมพี่เหน่งอยู่บ้านไหม
ทุกช่องเลย
รู้ตัวแล้วใช่ไหม
ฮะ
รู้ตัวแล้วใช่ไหม
รู้ตัวแล้วว่าพี่เหน่งกับน้องเมย์นี่ เป็นคนปล่อยเงิน YouTube ออกมา
เป็นแรง
เราก็เราก็มามาอยู่นี่เราก็เหมือนฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานเนาะเป็นลูกหลานเป็นน้อง
ป้าแตนก็ถ้าหาก
สำหรับคลิปนี้ของน้าตายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ป้าแตนก็มี
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าตายกกอกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาศัย
ค่ะสวัสดี
อาศัยเมย์เลย
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกันนี่แหละน้ำพึ่งเรือเสือ
เอาแต่ก่อนกันยังว่าสวัสดีค่ะช่อง
แล้วก็ดูช่อง
สวัสดีสวัสดีจ้า
เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้
ไม่ไม่กำลังจะจบคลิปสวัสดีที่ทำช่องหน้าตาย
เหมือนกับมันอ่าที่จับให้ดูดวง
ครับ
ตาก็ชอบดูนะ
ครับ
ตาชอบดู
เหมือนเหมือนยาย
ตลอดอ่าตาชอบดูตา
โอ้ยลงไม่ได้ปะนี่
กดไลค์เกมสตาร์คอมเมนต์ไม่เป็น.